ครับข้อต่อมาเป็น Jump นะครับจาก National On-Site ปี สองพันสิบห้า เหมือนกัน ข้อนี้ โจทย์เป็นอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า เมืองนี้เขาจะมีเป็นคล้ายๆกับเป็นแท่นอะไรบางอย่างซึ่ง เราเนี่ยจะสามารถกระโดดจากแท่นหนึ่งไปอีกแท่นหนึ่งได้ ผมลองวาด เล่นๆนะ สมมุติว่าแล้วแล้วแท่นเหล่านี้จะอยู่บน เป็นคล้ายๆกับว่าเป็น เป็น Cartesian coordinate นะก็คือ จะมี x y อยู่ ผมให้นี้เป็นหนึ่ง หนึ่งนะตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง อันนี้เป็น สอง หนึ่ง นะครับ กฎของการ กระโดดจากแท่นหนึ่งไปอีกแท่นหนึ่งเนี่ยของข้อนี้ก็คือ เราจะกระโดดได้ก็ต่อเมื่อ เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเท่านั้นหมายความว่าถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมสามารถกระโดด มาตรงนี้ได้เพราะว่า x เท่ากัน แล้วก็ผมกระโดดในทิศทางขึ้นได้เท่านั้นเพราะฉะนั้น จากหนึ่งไปสองเนี่ยทำได้ จาก y เท่ากับหนึ่งไป y เท่ากับสองทำได้ ผมสามารถกระโดดอย่างนี้ได้ ถ้า y เท่ากันผมสามารถกระโดดจาก x เท่ากับหนึ่งไป x เท่ากับสองได้ โอเคนะครับทีนี้ condition อีกอันหนึ่งก็คือทุกครั้งที่ผมกระโดดเนี่ยผมต้องเสีย energy B อ่า B ผมต้องเสีย energy B ทุกครั้งในการกระโดด นะครับ ก็คือเหนื่อยหมดแรงกระโดดแล้วต้องเสียพลัง B ทีนี้แต่ละโหนดเนี่ยแต่ละจุดแต่ละแท่นเนี่ย พอเรากระโดดไปถึงแท่นปุ๊บ เขาจะมีขวดพลังให้ ก็คือสมมุติว่าผมโดดมาถึงแท่นนี้ผมจะได้บวก บวกยี่สิบอ่ะอันนี้ผมได้บวก บวกห้าอันนี้บวกบวกสิบ อันนี้หมายความว่า ผมเริ่มตรงนี้ผมได้กิน ขวดพลังก่อนเลยมีพลังห้า แล้วผมกระโดดขึ้นเงี้ยผมจะเสียพลังไป B พอพอถึงแท่นนี้ปุ๊บถ้าผมโดดได้นะ ถ้าพลังผมพอที่จะกระโดดอ่ะโดดขึ้นมาปุ๊บจะได้พลังใหม่ยี่สิบ อ่าโอเคป่ะครับทีนี้ โจทย์ก็จะให้ input ก็เป็น แท่นต่างๆเหล่านี้ จำนวน n ก็คือจำนวนแท่นต่างๆเหล่านี้นะครับ n จำนวนแท่นต่างๆมีไม่เกิน สามแสน แท่น นะครับ ไม่เกิน สามแสน แท่น แล้วก็ ทีนี้ มี test case สิบ test case โอเค เราจะเริ่มตั้งแต่แท่นอ่าแล้วทีนี้ผมให้ดูตัวอย่าง input เรามาดูตัวอย่าง input ดีกว่า input แรก Input เป็นอย่างนี้ ก็คือ สอง ตัวแรกเป็น test จำนวน test case ใช่ไหมอันนี้เป็น หก กับ ยี่สิบ หมายความว่า หก นี่เป็นจำนวนแท่นที่เรามีใน test case นี้ ยี่สิบ นี่คือ พลังงานที่เราเสียในการกระโดดหนึ่งครั้งนะฮะ นี่ผมลองวาด ลองวาดให้ดูว่า แท่นอยู่ตรงไหนบ้างนะ บรรทัดต่อๆมาจะเป็นหลังจากหก ยี่สิบนะจะเป็นตำแหน่งของแท่นแล้วก็ ขวดพลังที่วางอยู่ในแต่ละแต่ละแท่นนะ อันนี้แท่นที่หนึ่ง อยู่ที่สิบ สิบนะ อันนี้สิบ อ่าสิบห้านะ ยี่สิบ สิบ สิบห้า ยี่สิบโอเค แท่นที่หนึ่งนะผมเรียกเรียกว่าเลขหนึ่งนะมีพลังอยู่ยี่สิบ แท่นที่สองอยู่ที่สิบห้า สิบ มีพลังยี่สิบ เหมือนกันแท่นที่สามอยู่ที่สิบ สิบห้า มีพลังสิบห้าตรงนี้ แล้วก็สิบห้า ยี่สิบนะครับตรงนี้ ได้ยี่สิบ ยี่สิบ สิบห้ามีอ่าขอโทษทีครับยี่สิบ สิบห้ามีสองร้อย ส่วนแท่นสุดท้ายคือมียี่สิบอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบ อย่าลืมนะว่าเป้าหมายของเราคือจะกระโดดจากแท่นที่หนึ่ง ไปแท่นสุดท้ายให้ได้ โจทย์ต้องการให้เราหาว่า จะกระโดดยังยังไงเขาไม่ถามเขาไม่ถามว่ายังไงจะกระโดดจากแท่นหนึ่งไปถึงแท่นสุดท้ายได้ ถามว่า ถ้ากระโดดได้ดีที่สุดเลยพลังที่เหลืออยู่ตอนจบเนี่ย มากสุดเท่าไหร่ มากสุดเท่าไหร่ อ่ะอย่างข้อนี้ตอบยี่สิบเนี่ยเราจะดูว่า ทำไมถึงตอบยี่สิบตอบยี่สิบเพราะว่า เราเริ่มจากแท่นที่หนึ่งนะเราได้พลังมาก่อนเลยยี่สิบ แล้วเรากระโดดเรากระโดดไปไหนได้บ้างเรากระโดดไปทาง บนขึ้นบนหรือไปทางขวาเท่านั้นเนี่ย บนหรือขวาเท่านั้น ทีนี้มาดู ถ้าเรากระโดดขึ้นบนเนี่ย ถ้าเรากระโดดขึ้นบนเนี่ยเรามีพลังอยู่สิบใช่ไหมฮะโทษทีฮะมีพลังอยู่ยี่สิบตอนเริ่มต้นเมื่อเรากินอันนี้เข้าไป เรากระโดดขึ้นบนเราเสียยี่สิบถูกไหมฮะ แล้วเราก็กินใหม่สิบห้า แปลว่าพลังเราจะไม่พอกระโดดไปไหนต่อละเราจะอยู่ตรงนี้เราจะไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้น ทางที่ต้องไปทางที่เราไปได้ต้องไปทางนี้ เพราะฉะนั้นเป็นการที่เราต้องกระโดดยี่สิบอ่าโทษทีได้พลังยี่สิบกระโดดเสียไปยี่สิบเพื่อที่จะไปถึง โหนดที่สอง ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่สองเราก็ได้พลังใหม่ยี่สิบ นะฮะอันนี้เราอยู่ที่หนึ่งนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่ง เราเสียยี่สิบเราไปที่สอง ใช่ไหมทีนี้เราก็ กระโดดขึ้นข้างบนนะฮะ อันนี้ผมเขียน อ่าเป็นตัวเลขไว้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะ เราก็ต้องไปที่สี่เราก็คือเสียยี่สิบแล้วก็ไปเก็บขวดพลังที่โหนดที่ที่แผ่นที่สี่ เสร็จแล้วเราก็กระโดดไปทางไปทางขวานะครับเสียยี่สิบ แล้วก็ได้พลังกลับมา ยี่สิบตอนที่เราเหยียบแผ่นที่หก เพราะฉะนั้นนี่คือจากหนึ่งไปสองจากสองไปสี่จากสี่ไปหกเนี่ย อันนี้พลังที่เหลือสุดท้ายก็คือจะเป็นนี่เป็นศูนย์นี่เป็นศูนย์นี่เป็นศูนย์ ก็คือยี่สิบนะ ถูกไหมฮะ เราเลยตอบยี่สิบเพราะเราไปทางอื่นไม่ได้เราจะมี ทางนี้เท่านั้น ทีนี้ตัวอย่างที่สองเนี่ยซึ่งก็คือเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยยกเว้นอย่างหนึ่งก็คือ พลังตรงนี้เขาเปลี่ยนจากสิบห้าเป็นยี่สิบ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นยี่สิบเนี่ยเรามีทางเลือกแล้วเราสามารถกระโดดจากตรงนี้ ใช้สีแดงนะกระโดดจากตรงนี้ขึ้นข้างบนตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้แล้วก็ขึ้นทางนี้ได้ สีแดงเนี่ยเราจะได้พลังที่เยอะกว่าซึ่งก็คือบวกยี่สิบนะ ลบด้วยยี่สิบบวกยี่สิบอันนี้ผมอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็ไปที่สาม หนึ่งไปสามแล้วก็สามไปห้านะ ลบยี่สิบบวกสองร้อยนะ อันนี้เป็นห้านะแล้วก็จากห้าไปหก ลบยี่สิบบวกยี่สิบ ซึ่งตรงนี้ จะได้สองร้อยพลังจะได้สองร้อย ครับ อันนี้ผมอธิบาย input เสร็จแล้วทีนี้ผมมาถามว่าเราจะแก้ปัญหาข้อนี้ยังไง จริงๆโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ ที่แก้ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Dynamic Programming นะครับ Dynamic Programming ทำงานยังไงก็คือ เราจะ ก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้องบอกว่า เราต้องเรียงแท่นพวกนี้ใหม่ เพื่อที่จะให้ง่ายกับการทำ Dynamic Programming วิธีการเรียงของเราก็คือเราจะเรียงจาก จาก x เป็นหลักนะจากแกน x เป็นหลักก็ได้จริงๆจาก y เป็นหลักก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ ที่พี่ผมต้องการคืออย่างนี้ผมต้องการการเรียงลำดับของแท่นพวกนี้เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนดการเรียงลำดับมาให้ผมอยากให้เรียงลำดับแท่นพวกนี้โดยที่ แท่นเลขน้อยเนี่ยกระโดดไปหาแท่นเลขมากได้เท่านั้น อย่างนี้ฮะหนึ่งกระโดดไปสามได้เท่านั้นหนึ่งกระโดดไปสองได้ สองกระโดดไปสี่ได้ สี่กระโดดไปหกได้สามกระโดดไปห้าได้ แต่แต่ว่า อย่างเช่น สามกระโดดมาสองไม่ได้ เห็นไหมผมต้องการให้เรียงออเดอร์โดยที่ ให้ที่แต่ละแท่นเนี่ยมีมีมีตัวเลขลำดับ วิธีหนึ่งก็คือผมจะเรียงด้วยแกน x ก่อน แกน x หมายความว่า ผมจะเรียงแบบนี้ ผมจะให้ตัวเลขตัวนี้เป็น เป็นหนึ่ง เรียกมันว่าหนึ่งเหมือนเดิม ตรงเนี้ย เรียกมันว่าสอง ถ้า x เท่ากันผมจะเรียงด้วย y หนึ่ง สองเนี่ยอันนี้เป็น จะเรียงใหม่นี่เรียกว่าสามเนี่ย อันนี้ผมจะเรียกว่าสี่ ห้า หกนะครับ ทีนี้ ทีนี้มาดูว่าทำไงต่อ หลักการก็คือผมจะให้ ผมให้ E นะฮะ E เป็น E ของ E ของแท่นที่ผมให้แท่นเป็นเป็น ชื่อว่า ชื่อว่า T แล้วกันนะ E ของแท่นที่ T เนี่ย พลังงานที่มากที่สุดที่ผมทำได้ในการ ก็คือพลังงานที่มากที่สุดที่ทำได้ตอนที่ผมมายืนที่แท่นที่ T เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งถ้าผมมองเป็น Dynamic Programming ไงมันก็จะเท่ากับ จริงๆก็คือ เป็น maximum ถูกไหมฮะเป็น maximum ของ E ที่ ที่เรียกมันว่า K กันนะ อี เค แล้วก็ บวกด้วย พลังที่เราได้จาก max ของ อี เค บวกด้วยพลังที่เราได้จากจากแท่นที่ T ก็คือเป็น โทษทีเป็น อี ไอ หรือเปล่าเป็น E เป็น อี ที ถ้าผมจำไม่ผิด ครับเป็น อี ที แล้วก็ ต้องลบด้วย ลบด้วย B ทีก็ทีนี้ K คืออะไร K คือ K คือเอ่อ ผมเขียนเป็นภาษาพูดเลยนะ K คือ ทุกแท่น อ่าเรียกว่าแท่นดีกว่า K คือแท่นที่ สามารถ กระโดด ไปที่แท่น T ได้ ครับ อ่ะถ้าให้ผมอธิบายก็คือถ้าผมมาถึงจุดที่ห้าเนี่ย อ่ะผมว่ามองมองเป็นสี่แล้วกัน โทษทีเอาเอาเป็นพลังงานที่มากที่สุดผมทำถึงแค่ถึงจุดที่สี่เนี่ย ซึ่งอ่าก็คือพลังงานที่ได้สุดที่มากที่สุดที่ผมทำได้ในการกระโดดจากแท่นอื่นก็คือแท่น จากสี่เนี่ยผมมาได้ทางเดียวก็คือมาจากทางแท่นที่สามถูกไหม ก็คือผมได้พลังงานที่มากที่สุดที่ทำได้จากสาม แล้วก็กระโดดมาเพื่อรับพลังงานที่แท่นที่สี่ซึ่งก็คือยี่สิบตรงนี้แล้วก็เสียไป B ก็คือเป็นที่มาของตรงนี้นะ ทีนี้ ถ้าเป็นแท่นที่หก ในกรณีเดียวกัน ผมสามารถมาได้ทั้งสองทางมาจากทางนี้ก็ได้มาจากทางนี้ก็ได้ถูกไหมครับ แปลว่าผมต้องหา maximum หา maximum ของการที่ผมจะโดดมาจากห้า แล้วก็ได้รับยี่สิบถูกไหมได้รับยี่สิบเสียไป B เสียไปยี่สิบ ก็คือนั่นคือทางแรกที่ผมมาได้ทางที่สองที่ผมมาได้คือมาจากมาจากสี่ ถูกไหมครับมาจากสี่ก็คือผมได้ ยี่สิบเหมือนกันแต่เสียไป B ถูกไหมครับ ถ้าผมใช้ relationship แบบนี้เนี่ย ในโจทย์เนี่ย ความ complexity ของมันเนี่ย จะเป็น n square ซึ่งก็คือ n เนี่ยจะถึงได้ใหญ่ได้ถึง สามแสน ซึ่ง มันจะไม่จะจะไม่เวลาจะไม่พอในการรัน ทีนี้เราต้องมีทริคอีกทริคหนึ่งในการช่วย ให้คำนวณเร็วขึ้น ก็คือเราจะต้องหา จากโจทย์นะฮะจากโจทย์ เขาบอกว่า x y เนี่ย เป็น integer ที่อยู่ระหว่างศูนย์ถึงแสน ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี เวลาที่เราจะหา max ของ อี เค เนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถหาได้ ด้วย โอ หนึ่ง โดยการที่เราเก็บว่า ในแต่ละ ในแต่ละเอ่อ ในแต่ละ ทิศทางครับในแต่ละ y เช่นสมมุติว่าผมมองว่า ผมรู้ว่าโหนดเนี้ย มันถูกมันมาได้จาก แท่นที่อยู่ใน ใน y เดียวกันหรือใน x เดียวกันเท่านั้นถูกไหมฮะ แล้วผมรู้ว่าค่า x ค่า y นี่เท่าไหร่ ทีนี้ผมสามารถสร้างเป็น hash map ขึ้นมาเก็บว่าใน y เดียวกันหรือ x เดียวกันเนี่ย ค่า energy ที่มากที่สุดอ่ะมันอยู่โหนดไหน อย่างเงี้ย สมมุติว่า ผมมองที่แท่นนี้นะ สมมุติว่าผมมีแท่นที่มันมี อ อยู่ในระดับ ที่มีค่า y เดียวกันเนี่ยอยู่สามแท่น ถูกไหมครับ ทีนี้ ผมสามารถเก็บได้ว่าสมมุติว่าแท่นนี้ e ของมันเนี่ย สมมติเรียกว่าแท่นที่ หนึ่ง สอง สามแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นแท่นที่สี่ e หนึ่งเนี่ย เท่ากับสิบสมมุตินะฮะ e สองเท่ากับเท่ากับยี่สิบ แล้วก็ e สามเนี่ยผมให้มันเท่ากับเท่ากับห้า ถูกไหม ทีนี้พอผมทำตรงนี้เนี่ยผมไม่ต้องไปหา max ของ หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าผมสามารถใช้ hash map อะไรสักอย่างบอกผมไว้ว่าที่ y เท่ากับเท่านี้ e ที่มีค่ามากที่สุดคือ e อะไร หมายความว่าแท่นที่มีค่ามากที่สุดตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ย คือแท่นไหน ถ้าผมมองจาก hash map ก็บอกว่าเออแท่นที่สองเนี่ยมีพลังงานมากที่สุด เพราะฉะนั้นผมแปลว่าเวลาผมหา max เนี่ย ผมก็มองไปเลยว่าโอเคแท่นนี้มีพลังงานมากผมจะลองกระโดดจากแท่นนี้มาแท่นนี้ดู แล้วผมก็ทำแบบเดียวกัน มาทำแบบเดียวกันกับทิศทางอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งถ้าผมบอกว่าแท่นนี้คือ max ผมก็สามารถกระโดดเลยโดยที่ผมไม่ต้องไปหา max แปลว่าจริงๆแล้ว running time ของข้อนี้จริงๆแล้วเราสามารถ ทำให้เหลือได้ภายใน ภายใน โอ เอ็น โดยการใช้ เป็นคล้ายๆกับ hash map ในการช่วยเก็บว่า max energy ของแต่ละทิศทาง ของแต่ละ x แต่ละ y เนี่ยอยู่ที่ไหน ครับ